สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ MG ห้า นะครับ MG ห้า ที่เรารู้จักกันดีนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยนะครับเราจะรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าสำหรับเจ้า MG ห้า เนี่ยนะครับเป็นรถที่ทาง MG เนี่ยนะครับปลุกปั้นขึ้นมาเพื่อเป็นรถขนาดกลางนะครับรถซีดานขนาดกลางแบบนี้นะครับเมื่อก่อนนี้เราจะต้องลืมภาพเก่าๆของ MG ห้า ไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับปัจจุบันนี้นะครับมันมีความเป็นสปอร์ตซีดานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นสปอร์ตซีดานของเขานะครับมีความกว้างขวางด้วยนะครับด้านกว้างของเขาเนี่ยพอๆกับตัวผมเลยนะครับคือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับความยาวของเขานะครับสี่เมตรหกสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับต้องถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างยาวกว้างเป็นรถสี่ประตูห้าที่นั่งที่ต้องบอกว่าเราต้องจับตาดูเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเร็วๆนี้นะครับในไม่อีกกี่วันนี้นะครับเขาจะเปิดราคาขึ้นมานะครับซึ่งถ้าเกิดราคานะครับเป็นที่โดนใจเนี่ยผมเชื่อว่าเจ้า MG ห้า เนี่ยนะครับค่อนข้างไปได้ดีเหมือนจำได้ไหมครับว่าตอน MG สาม เนี่ยนะครับเราตื่นเต้นกันมากเกี่ยวกับเรื่องราคาของเขานะครับแล้ว MG ห้า เนี่ยนะครับจะมาสร้างประวัติศาสตร์ตัวใหม่หรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวตามดูเจ้าสปอร์ตซีดานคันนี้กันดูนะครับ ภายนอกนี้นะครับจะเห็นเหมือนกันหมดทั้งหกสีเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระจังหน้าหรือของแอร์แดมนะครับอย่างตรงของกระจังหน้าเนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกลีบดอกทิวลิปนะครับแต่ทางด้านล่างก็ออกแบบมาให้เป็นแบบหกเหลี่ยมซึ่งจะไปรับกันกับทางด้านข้างของแอร์แดมลักษณะของเดียวกันกับที่ออกแบบภายในห้องโดยสารนะครับที่เป็นบริเวณคอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะหกเหลี่ยมเหมือนกันนะครับล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับซึ่งออกแบบเป็นลายใบพัด ห้า ใบนะครับ ส่วนไฟที่เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ที่อยู่ตรงกลางนะครับของด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะมีลักษณะเหมือนกันก็คือเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับซึ่งจะมีเซ็นเซอร์สำหรับการเดินหน้าหรือถอยเข้าจอดในที่แคบนะครับเพื่อที่จะบอกถึงตำแหน่งของสิ่งกีดขวางนะครับทางด้านหลังนะครับเราจะเห็นเป็นส่วนของกล้องมองหลังนะครับที่อยู่บริเวณ โลโก้ของ เอ็ม จี นะครับทางด้านข้างจะเห็นเป็นลักษณะรถที่มีลักษณะเตี้ยต่ำลงเหมือนเป็นสปอร์ตซีดานนะครับริ้วลายด้านข้างของประตูนะครับแล้วก็มือจับประตูรวมทั้งหูช้างของกระจกมองข้างนะครับจะออกแบบให้เข้ากันหมดทุกสไตล์นะครับ ในส่วนของ side skirt นะครับก็จะออกแบบเป็น แบบเดียวกันกับทาง Air Dam ทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะครับก็ค่อนข้างสวยงามกลมกลืนไปกับเรื่องของโลโก้ที่เป็นโลโก้ของ Brit Dynamic นะครับเป็นธงของอังกฤษนะครับแล้วก็ เอ็ม จี ห้า ทางด้านขวาลักษณะของ iSmart ก็ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าเป็นจุดเด่นของ เอ็ม จี ยี่ห้อนี้เลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของทางด้านหลังด้านหน้านะครับหรือก็ไฟหลังนะครับต้องบอกว่าผสมกลมกลืนกันเลยทีเดียวตัวนี้ผมถือว่าออกแบบได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นท่อคู่หล่อก็ตามนะครับเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเขาเป็นท่อเดี่ยวอยู่แล้วนะครับมองด้านข้างนะครับจะเห็นเป็นลักษณะสกู๊ปนะครับก็ทำให้เน้นไปที่สปอร์ตซีดานมากเป็นพิเศษนะครับ ทีนี้ภายในเรามาดูกันนะครับเพราะว่าในรถแต่ละคันไม่ว่าจะเป็นสีเทาสีแดงหรือว่าสีดำนะครับสีขาวนะครับก็จะเป็นภายในเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับก็คือ ขอบข้างบนนะครับคือครึ่งบนเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็มีตัดขาวแล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นสีเทา รับกันกับแผงประตูทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเฉพาะคันที่เป็นสีเหลืองของ เอ็ม จี ห้า เนี่ยนะครับ ข้างในจะเป็นสีดำนะครับแล้วก็มีขอบแดงนิดๆเท่านั้นเองนะครับจะไม่ได้เป็นแบบ two-tone แบบครึ่งๆแบบคันนี้นะครับซึ่งแน่นอนเพราะว่าเขาให้เหตุผลว่าเนื่องจากว่าคันเหลืองเนี่ยนะครับพอมันกลายเป็นแบบขอบข้างบนเป็นสีแดงเนี่ยนะครับมันจะดูตัดแล้วก็ คือฆ่ากันเองซะเปล่าๆนะครับทีนี้มาดูภายในนะครับนอกจากเบาะแล้วก็แผงข้างประตูที่ไม่เหมือนกันเท่านั้นแล้วนะครับอย่างอื่นนี่นะครับเหมือนกันหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่เป็นแบบท้ายตัดนะครับก็คือเป็นแบบพวงมาลัยสปอร์ตนะครับแล้วก็ในส่วนของ เกียร์ก็เป็นเกียร์อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเบาะหนังที่เดินด้ายสีแดงทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวงมาลัยคันเกียร์แล้วก็แผงข้างประตูเบาะนั่งนะครับ ก็เป็นเหมือนกันหมดเลย ในส่วนของที่เป็นดูหนังฟังเพลงนะครับ เสียบ ยู เอส บี อะไรก็เหมือนกันหมดนะครับ แผงข้างหน้าเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นมิติใหม่ เพราะว่าเราจะไม่เห็น ที่เป็นลายแบบนูนต่ำแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเป็นลายนูนต่ำในลักษณะของคอนโซลหน้านะครับ ที่เป็นหกเหลี่ยมนะครับ ออกแบบให้เข้ากับช่องแอร์หรือพูดง่ายเรียกว่าออกแบบช่องแอร์ให้เป็นหกเหลี่ยมเข้ากับ แผงด้านหน้าของคอนโซลนะครับ แล้วก็ในส่วนของ จอนะครับประมาณ สิบ นิ้วนะครับ ที่เป็นจอทัชสกรีน แล้วก็สามารถที่จะดูแผนที่ดูหนังฟังเพลงดูทุกอย่างได้นะครับ แล้วก็ควบคุมได้ที่คอนโซลหน้าหรือว่าที่พวงมาลัยก็ได้เหมือนกันนะครับ สวิตช์ start stop นะครับ ก็อยู่ที่ทางด้านขวามือใกล้ๆกับตรงช่องแอร์ทางด้านขวานะครับ เป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อเมืองร้อนอย่างบ้านเรานะครับ เพราะว่ามีช่องแอร์ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ ตรงกลางนะครับ ซ้ายขวานี่ก็คือเรียกว่า ให้ความเย็นได้ทั่วถึง แล้วก็ความสุนทรีไม่ว่าจะเป็นลำโพงที่ A-pillar นะครับ หรือว่าที่แผงข้างประตูนะครับ ทางด้านหลังนะครับ ก็มีหมดเลย ที่สำคัญคือ รถตัวนี้นะครับ เอ็ม จี ห้า นะครับ มีสวิตช์ตรงด้านหน้าพร้อมกับไฟนะครับ แล้วก็ทางด้านหลังของไฟด้วยนะครับ แต่สวิตช์ตรงไฟเนี่ยนะครับ มันเป็นสวิตช์ที่สำหรับเปิด ซันรูฟนะครับซันรูฟค่อนข้างกว้างขวางนะครับ แล้วก็ มีที่ช่องเก็บ เป็นช่องเก็บของแว่นตาด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นรถที่ภายในเนี่ยค่อนข้างดูเป็นสปอร์ตซีดานนะครับ แล้วก็มีความทันสมัยหลาย ๆ อย่างที่เรา ชอบก็คือเรื่องของความสวยงามนะครับ ที่ทุกอย่างเลยนะครับ เป็นหนังหมดเลย มันหมายความว่ามันไม่อมฝุ่น ฉะนั้นรถคันนี้นะครับ ชิลๆเมื่อเวลาพอเราจำเป็นต้อง เปิดซันรูฟนะครับ คือรถบางคันเนี่ยพอเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับ เวลาเปิดซันรูฟเอ๊ะเดี๋ยวฝุ่นจะเข้าแล้วก็มาจับอยู่ที่เบาะที่เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ทั้งหมดคือภายในทั้งหมดเลยเนี่ยเป็นหนังแล้วก็เป็นไฟเบอร์คุณภาพสูงหมดเลยนะครับ ฉะนั้นไม่มีตรงไหนที่อมฝุ่นเลย ถ้าเกิดบางครั้งที่เราอยากจะเปิดหน้าต่างเปิดซันรูฟแบบชิลๆนะครับ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะมีความกว้างของตัวถังนะครับกว้างกว่าคู่แข่งอย่าง Honda Civic นะครับแต่ว่าฐานล้อจะเล็กกว่า Honda Civic นิดหน่อยนะครับประมาณสัก ยี่สิบ มิลได้นะครับ แต่ว่าเครื่องยนต์นะครับก็ถือว่ามีกำลังค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรถึงไม่มีเทอร์โบนะครับแต่ก็มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าที่ หกพัน รอบและก็ส่วนของแรงบิดนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับที่ สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับระบบความปลอดภัยนะครับยังมีอยู่ครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบรก เอ บี เอส อี บี ดี นะครับ อี บี เอ นะครับอันนี้มากันจนครบนะครับหรือว่าในส่วนของระบบป้องกันการไหลของรถโดยที่ไม่ต้องเหยียบเบรกค้างนะครับ Auto Vehicle Hold นะครับระบบควบคุมการเบรกในขณะเข้าโค้งด้วยความเร็ว เอ็กซ์ ดี เอส นะครับระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ ที ซี เอส หรือ Traction Control System คือเหล่านี้นะครับมีหมดครบทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับเจ้าสปอร์ตซีดานคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เอ็ม จี นะครับเขาสร้างสรรค์เจ้า เอ็ม จี ห้า ตัวนี้ออกมานะครับได้ลงตัวทั้งเรื่องของรูปแบบเรื่องของประโยชน์อรรถประโยชน์เรื่องของเครื่องยนต์เรื่องของภายในนะครับความสวยงามทุกอย่างมีมาครบหมดแล้วก็เรื่องของสมรรถนะของเขานะครับผมต้องบอกว่าช่วงล่างเขาน่าสนใจเครื่องยนต์เขาน่าสนใจและเหมาะสมมากเพราะว่ามีราคาคร่าวๆมาแล้วนะครับผมเชื่อว่าเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับอยู่ segment เดียวกับ Honda Civic นะครับแต่ว่าราคาเขาจะถูกกว่า Honda Civic ใครที่กำลังมองรถอยู่ใน segment นี้นะครับต้องรอดูนะครับว่าราคาของ เอ็ม จี ห้า ตัวนี้จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ Auto Sawasdee เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ